สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประชากรและกลุ่มตัวอย่าง การหาขนาดตัวอย่างด้วยสูตร Krejcie and Morgan ผมแนะนำให้ชมคลิปที่เกี่ยวข้อง 2 คลิปนะครับ ก็คือการหาขนาดกลุ่มตัวอย่างด้วยสูตรทาโร่ยามาเน่กับการหาขนาดกลุ่มตัวอย่างในกรณีไม่ทราบจำนวนประชากร สำหรับวิธีหาขนาดกลุ่มตัวอย่างที่เสนอโดย Krejcie and Morgan มีสูตร คือ n เท่ากับ chi-square คูณด้วย np วงเล็บเปิด1ลบ p หารด้วย ความคลาดเคลื่อนกำลังสองวงเล็บเปิด n ลบ1บวกด้วย chi-square p วงเล็บเปิด1ลบ p โดยที่ n เป็นขนาดของกลุ่มตัวอย่าง n ใหญ่เป็นขนาดของประชากร p คือสัดส่วนของประชากร ซึ่งเราสามารถสมมุติให้ p เท่ากับ 0.5 ได้ เพราะจะเป็นค่าสัดส่วนที่จะทำให้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างมากที่สุด e คือระดับความคลาดเคลื่อน chi-square คือค่า chi-square ที่ระดับ degree of freedom เท่ากับ 1 และระดับความเชื่อมั่น 95% จะได้ค่า chi-square ที่ 3.841 วิธีนี้ถือเป็นเทคนิคการหาขนาดกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก ที่เสนอโดย Krejcie and Morgan ในปี 1970 ในบทความ Determining Sample Size for Research Activity เรามาทดลองหาขนาดตัวอย่างด้วยสูตร Krejcie and Morgan โดยใช้การคำนวณหาผู้ถือครองที่ดินทำการเกษตรจังหวัดนครปฐมในปีพ.ศ. 2556 37,581 คน วิธีการคำนวณก็เราแทนค่าลงไปในค่า chi-square ก็คือ 3.814 คูณด้วย n ก็คือ 37,581 สำหรับ p กำหนดสัดส่วนที่ 0.5 ดังนั้นเราก็จะคูณด้วย 0.5 คูณด้วย1ลบ 0.5 ซึ่งข้อมูลส่วนบนก็จะได้ 36,087.16 สำหรับส่วนล่าง ความคลาดเคลื่อนก็คือ 0.05 ยกกำลังสอง n ก็คือ 37,581 ลบด้วย 1 บวกด้วย 3841 คือค่า chi-square คูณด้วย 0.5 คูณด้วย1ลบ 0.5 ส่วนข้างล่างก็จะประกอบด้วย 93.95 บวกด้วย 0.96 เมื่อรวมกันแล้วและหารก็จะได้ 380.224 ดังนั้นขนาดตัวอย่างน้อยที่สุดที่คำนวณโดยสูตร Krejcie and Morgan ที่เราได้ก็คือ 381 คน นี่คือตารางตัวอย่างสำเร็จรูปของ Krejcie and Morgan ซึ่งถ้าหากเราใช้ตารางสำเร็จรูปนะครับ ประชากรที่ 3 7 5 8 เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 380 ซึ่งใกล้เคียงกันมาก ทีนี้เรามาเปรียบเทียบการหาขนาดตัวอย่าง ขนาดตัวอย่างที่คำนวณโดยสูตรทาโร่ยามาเน่ เราได้ตัวเลขมาที่ 396 คน ขนาดตัวอย่างที่ไม่ทราบขนาดประชากรเราได้ที่ 385 คน Krejcie and Morgan เราได้ที่ 381 คน การเก็บข้อมูลควรจะเก็บมากกว่าขนาดที่คำนวณได้ ดังนั้นขนาดตัวอย่างนะครับประมาณ 400-440 ถือว่าเหมาะสมสำหรับการเก็บข้อมูลในการวิเคราะห์ เพราะว่าเวลาใช้สูตรคำนวณต่างๆแล้วพบว่ามีสูตรที่ใกล้เคียงกัน และต่างกันเพียงเล็กน้อย โดยที่การเก็บข้อมูลขนาดประมาณ 400-440 เข้าได้กับวิธีการคำนวณหากลุ่มตัวอย่างทั้ง 3 วิธี ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ